Welcome to my N V Neoverse YouTube Channel ในวิดีโอนี้ผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกอนาคตของยนตรกรรม วันนี้เราจะได้สัมผัสกับความล้ำสมัยที่ไม่ใช่เพียงแค่การขับรถ แต่คือการก้าวเข้าสู่มิติใหม่ของเทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งหมด ผมอยากบอกก่อนเลยว่าเนื้อหานี้เป็น Conceptual เอ ไอ Generated เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพของอนาคตที่อาจเกิดขึ้นจริงในไม่ช้า และรถที่ผมมาจากเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือกระบะสมัยใหม่ที่มีชื่อว่า สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Xtreme L สิบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการยานยนต์ไฟฟ้า ลองจินตนาการดูนะครับกระบะที่เราเคยคิดว่าแข็งแรงใช้งานได้ทุกสภาพพื้นที่แต่หลายครั้งก็แลกมาด้วยการสิ้นเปลืองพลังงานและมลภาวะมากมาย แต่ในยุคใหม่ปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสะอาด ทุกแบรนด์กำลังแข่งขันกันเพื่อสร้างรถยนต์ที่ไม่เพียงแค่แรงและทนทาน แต่ต้องตอบโจทย์ความยั่งยืนและนี่เองคือสิ่งที่ BYD พยายามทำกับ Ultra Xtreme L สิบ คันนี้ กระบะคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแค่เป็นพาหนะบรรทุกของหรือใช้งานหนัก แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็น สัญลักษณ์ ขององค์การผสมผสานระหว่างพลังงานสะอาด ดีไซน์สุดล้ำและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่าที่เราคุ้นเคย ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกที่ดูดุดันแต่โฉบเฉี่ยว ไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ทุกจุดของรถคันนี้บอกเล่าเรื่องราวของอนาคต ตัวถังของ Ultra Xtreme L สิบ ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dynamic Geometry เส้นสายที่แข็งแกร่งแต่ไม่ทื่อ มันแสดงให้เห็นถึงพลังความเร็วและความทนทานในเวลาเดียวกันด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟเลดที่ถูกออกแบบเป็นเส้นเฉียบคมเหมือนสายฟ้า ส่องสว่างแบบ Adaptive ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อขับในทุกสภาพแวดล้อม และสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าคือระบบไฟเหล่านี้สามารถปรับแต่งได้ตามโหมดการขับขี่ เช่นโหมดออฟโรดจะให้ลำแสงกว้างและยาวขึ้น ขณะที่โหมดในเมืองจะเน้นความนุ่มนวลและลดการแยงตาผู้ร่วมถนน พูดถึงสมรรถนะหลายคนคงสงสัยว่ากระบะไฟฟ้าจะให้พลังได้เท่ากับกระบะเครื่องยนต์สันดาปหรือไม่ แต่สำหรับ แอล สิบ คำตอบคือเกินกว่าที่คุณคาดคิดด้วยมอเตอร์คู่ไฟฟ้าแบบ Dual Motor ที่สามารถสร้างแรงม้าได้มากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่มากพอจะลากของหนักหรือไต่ทางชันได้อย่างมั่นใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่คือรถที่รวมทั้งความแรงและความทันสมัยในหนึ่งเดียว สิ่งที่ทำให้ Ultra Xtreme L สิบ โดดเด่นยิ่งขึ้นคือแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่รุ่นใหม่ล่าสุดของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน มันถูกปรับปรุงให้สามารถวิ่งได้ไกลเกิน แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และที่สำคัญคือระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลองคิดดูครับคุณสามารถจอดแวะพักดื่มกาแฟสักแก้ว แต่กลับมาที่รถก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น Ultra Xtreme L สิบ ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการใช้งานจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบาย หรือเกษตรกรที่ต้องใช้รถบรรทุกของหนัก รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดได้ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอัจฉริยะกับความอึดถึก เช่นช่วงล่าง Adaptive Suspension ที่สามารถปรับตัวเองตามสภาพถนน หากคุณขับบนถนนขรุขระระบบจะยกตัวรถขึ้นเพื่อป้องกันการกระแทก แต่ถ้าคุณอยู่บนถนนเรียบในเมือง มันจะปรับให้เตี้ยลงเพื่อความประหยัดพลังงานและการยึดเกาะที่ดีขึ้น ด้านในห้องโดยสาร Ultra Xtreme L สิบ คืออีกหนึ่งมิติของความล้ำสมัย เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบพาโนรามิกที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะคุณสามารถพูดคุยสั่งงานหรือแม้แต่ถามเส้นทางได้ราวกับคุยกับเพื่อนสนิท ระบบนี้ไม่เพียงแค่ตอบสนองแต่ยังเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เพื่อนำเสนอข้อมูลที่เหมาะสมที่สุด เช่นหากคุณมักจะเดินทางในเส้นทางเดิม รถจะคอยแจ้งสภาพการจราจรล่วงหน้า หรือหากคุณเป็นคนชอบฟังเพลงแนวใด ระบบจะปรับเพลย์ลิสต์อัตโนมัติให้ตรงกับอารมณ์ของคุณ นอกจากนี้การตกแต่งภายในยังเน้นความหรูหราแบบเรียบง่าย เบาะที่นั่งใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงให้สัมผัสนุ่มสบายเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาพรีเมียม ช่องเก็บของถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด ทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางและไม่รกตา การจัดแสงภายในห้องโดยสารก็ยังใช้เทคโนโลยี Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีและบรรยากาศได้ตามอารมณ์หรือโหมดการขับขี่ เช่นหากคุณเลือกโหมดสปอร์ตแสงภายในจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม แต่ถ้าเป็นโหมด relax จะกลายเป็นโทนฟ้าสบายตา พูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย Ultra Xtreme L สิบ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมันมาพร้อมระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ใช้เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องความละเอียดสูงและเรดาร์ตรวจจับ สามร้อยหกสิบ องศารถสามารถเปลี่ยนเลนเองได้เมื่อมีสัญญาณไฟเลี้ยว เปิดเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติหากตรวจพบสิ่งกีดขวาง และยังช่วยรักษาระยะห่างกับรถคันหน้าอย่างแม่นยำ ที่สำคัญระบบนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาทำให้รถของคุณไม่เคยล้าสมัย สิ่งที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงคือ Ultra Xtreme L สิบ ยังถูกพัฒนามาเพื่อเป็นมากกว่ารถยนต์ แต่มันคือแหล่งพลังงานเคลื่อนที่ คุณสามารถใช้รถคันนี้เป็นเครื่องจ่ายไฟสำหรับบ้านหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้ในกรณีฉุกเฉินสมมุติว่าคุณออกไปตั้งแคมป์กลางป่า รถคันนี้ก็สามารถเป็นแหล่งพลังงานให้คุณเปิดไฟ ทำอาหารหรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ทั้งหมด และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือแนวคิดการออกแบบที่ BYD พยายามทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่ ดูดี แต่ยังสอดคล้องกับแนวทางการรักษาสิ่งแวดล้อม ทุกส่วนของตัวรถตั้งแต่โครงสร้าง วัสดุไปจนถึงการผลิตล้วนถูกคิดมาเพื่อลดคาร์บอนฟุตพรินท์และเป็นมิตรกับธรรมชาติ เมื่อมองภาพรวม Ultra Xtreme L สิบ จึงไม่ใช่เพียงรถกระบะแต่มันคืออนาคตของการเดินทางที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆของมนุษย์เรากำลังพูดถึงรถที่แรงเทียบเท่าซูเปอร์คาร์ ประหยัดพลังงานเหมือนจักรยานไฟฟ้า และมีสมองอัจฉริยะเหมือนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ แล้วคุณล่ะครับคิดว่ากระบะไฟฟ้าแบบนี้จะสามารถแทนที่กระบะแบบเดิมได้หรือไม่ คุณอยากลองสัมผัสการขับขี่ที่ไร้มลพิษแต่เต็มไปด้วยพลังแบบนี้แค่ไหน ลองจินตนาการดูว่าถ้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณได้มีโอกาสนั่งหลังพวงมาลัยของ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Xtreme L สิบ คุณจะใช้มันไปทำอะไรบ้างออกทริปผจญภัยลุยป่าขึ้นเขาหรือนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้คือภาพของอนาคตที่เรากำลังเดินเข้าไป และแม้ว่าเนื้อหานี้เป็น Conceptual เอ ไอ Generated แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ไกลเกินจริง เพราะทุกอย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้กำลังถูกทำให้เกิดขึ้นจริงทีละขั้น